กินข้าวด้วยค่ะเด้อ นี่นึ่งผักนะคะ นี่ดอกกระเจียวออกแล้วนะคะ นี่ดอกกระเจียว นึ่งปลาส้มค่ะ ปลาส้ม มะเขือนั้นค่ะ อันนี้แจ่วปลาแดกนะ ตำเองด้วยนะนี่ สุดยอด แซ่บบ่แซ่บมากินนำกันเด้อ อันนี้น้ำพริกปลาทูค่ะ มากินนำกันนะคะ มา มา มากินเด้อค่ะเด้อ มีน้องพัดนะ มากินข้าวยัง
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวนำพวกหนูเด้อค่ะเด้อ เฮ้ย เมื่อยหลาย เพิ่งลงมาจากเขา อาบน้ำ เฮ็ดกับข้าวเสร็จนี่ค่ะ อาบน้ำแล้วก็มากินข้าวมา นัดกิ้งก่ามากินข้าวเด้อ
มันลาพักร้อน
ลาพักร้อนบ่ อานัท เดี๋ยวแม่ถอนส่งของหวานไปให้ เดี๋ยวบายบายค่อยเข้าเมือง โอ้ เมื่อยเข่า กึ่งเบิดอันนี้
เจ้าเข้ากับใคร
ฮะ จัก ยังบ่ได้หา
ก็ว่าจะชวนเจ้าไปเมืองละเบอ
เอารถไป เอารถลุงทินบ่
เออ เอารถลุงทินก็ได้ ค่อยจะไปซื้อนั่น แม่แกส่งตังค์ให้ไปซื้อกล้อง เออ นี่เงินไอ้นั่น เงินแม่แกโอนมาให้เจ้า 500 กระเป๋าเงินใส่ แบ่งให้ป้าถอนด้วยลูก 500 เดี๋ยวค่อยมี ไม่ได้ให้ แบ่ง 500 ไม่มี เมื่อเช้านี้เราโทรมา
มาเด้อค่ะเด้อ
โทรบอกลุงค่อยเอาไปซื้อกล่อง
โทรบอกเรา เรารับ แต่มองไปฉีดยาพร้อมนี่ก็อันหนึ่ง ไม่แจ่ม มองไปทางคนไม่แจ่ม
ประมาณนี้
เอาแล้วกินจักโมง ห้าปฐมและสวย
4 โมงแลงหมดละ
เอาโต ไม่ได้ ไม่ได้
นี่ เขาบอกฝากให้ป้าถอนได้ด้วย 500
จากซื้อมาในเรื่องภาษาอังกฤษ
จบ งงตึบ
คุณแม่ครับ ภาษาอังกฤษหนูอ่านไม่ออกเลยค่ะเด้อ
เห็นไหม
ค่ะ
ก็โทรมาคุยกันนะคะ โทรหา
ไม่ค่อยเห็น ดอกกระเจียวออกแล้วนะคะนี่ อุ้ย ได้สามดอกเมื่อเช้าเนี่ย มันบ่มีดินนะคะ ดีปีนี้ มันไฟบ่ไหม้ป่าไง ก็เลยได้กินแบบบ่มีดินนะคะ แซ่บค่ะ จ้ำแจ่วปลาแดก โล่งท้องไหมพัด
อิ่มเลย
กินเถอะ
กินเมื่อคืน
โอ้โห ย่อยเบิดเลยเมื่อคืนน่ะ โอ้โห ก็พ่อหนูรับได้แค่เป็นพักๆ
4 โมงแลง
บ่ได้ตาย 4 โมงแลง น้องข่าว ลงมาได้อยู่ในสองดอก
เหรอ
ดอกกระเจียว ลูกสาวก็เอาสองดอก
โหดมาก โอ้โห มันเป็นลมแรง
ห้ามไม่ได้ขึ้นไป
เหรอ
หรอ มันไปต้นหน้าผาเนาะ เขาเอามันอันดก มันนี่มันยังมีออกก็ได้
ก็มาเอาตรงนี้มัน
แล้วสุนา
เออ
กำลังแตกต่าง
เออ อยู่ พอดีไปก็แวะส่งของกล่องนึง ไม่แวะก็ได้ ไปนี่ซะก่อน เดี๋ยวก็ไปส่งทีหลังก็ได้
ส่งเหรอ
ฮะ
ส่งเลย
ให้มันช้า ไปส่งก็ได้เนาะ กล่องเดียวนะ
เราก็ยังส่งเนาะ
บอก เออ โอเคจ้ะ
จักที่อยู่เขาอยู่ที่ระบบ จะไปทางเลยนะ
ก็มีเลยบอก
โทนานน่ะ
มาเลย
อ้าว โทนานค่ะนะ ก็เห็นเมื่อเช้ารถเราจอดอยู่หั่น
มันอยู่นะ แล้วมาเฮือนนี่ล่ะ
บ่
มาหากันนี่ล่ะ
บ่
เออ
แต่มองก็มีบ่าวเพิ่นซะ
มาก็ลุงเมฆก็นั่งกุฏิมากูกู เขาโทรหาเรา ฉันยังไม่ได้โทรหาเราเนาะ
มากินเด้อ แซ่บๆ ดอกขจรก็มีค่ะเนี่ย กินแบบบ้านๆ เนาะ พอแล้วเวลาไปทำเนาะ
ฮัลโหล อยู่สิเลอ ลงมาเลย ค่ะ เข้าไปมา อยู่เฮือนป้าถอน เอาเรื่องไป ก็มันหึ่งกว่าเธอเหลือคุณ ก็กุ้งอันนี้น่ะ ลงมาเลย
ค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ